ตอนเก็บก็สนุกอยู่ แต่ว่าตอนล้างน้ำตาแทบไหลเลยแกเอ้ย สวัสดีค่ะพี่ๆ ทุกคน วันนี้ก็มาเก็บเห็ดเหมือนเดิมจ้า จอดรถปุ๊บเห็นเห็ดเลยค่ะ นี่เป็นเห็ดไข่ เห็ดไข่ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ ฉันเก็บใส่ตะกร้าอย่างเดียวเลยแหละแกเอ้ย <laughs> วันนี้ลูกเขยดีเด่นกับพ่อปู่แม่ย่าตัดยางเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็เลยพากันมาหาเห็ดค่ะ มาหาอีกป่า มีพี่ๆ หลายคนถามว่ามาหาที่ไหน นางจะบอกว่าที่จังหวัดพิษณุโลก อำเภอนครไทย แต่ว่าไม่รู้ว่าป่าไหนค่ะ เพราะว่านางก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน พ่อปู่แม่ย่าเป็นคนพามาค่ะ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้เยอะนะคะ ได้ประมาณสามตะกร้าได้ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดไข่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดหน้าขาวหน้าแหล่ประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าก่อนเก็บ นางก็จะถามพ่อปู่แม่ย่าก่อนว่าเห็ดอันนี้กินได้ไหม ถ้าเกิดกินได้นางก็จะเก็บ ถ้าเกิดกินไม่ได้นางก็จะไม่เก็บค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเห็ดที่นางรู้จักนางก็จะเก็บขึ้นมาจ้า แต่ว่าป่านี่นางเห็นแต่เห็ดหน้างัวแหละ อย่างเยอะเลยแกเอ้ย มีแต่ดอกตุ้มๆ คล้ายๆ เห็ดไข่ แต่ที่ไหนได้เป็นเห็ดหน้างัว แต่ว่าทางบ้านไม่กินนางก็เลยไม่เก็บไปนะคะ นางก็เลยเก็บอันที่ว่าทางบ้านกินได้นะคะ นี่ค่ะ พี่ๆ ทุกคนค่ะ ก็ประมาณนี้แหละจ้า ถ้าถามว่าเห็ดออกเยอะไหม ก็ไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ พี่ๆ ทุกคนค่ะ มันเริ่มจิวายแล้วค่ะ แต่ว่าก็ได้พอเก็บไปให้ทางบ้านไว้กินค่ะ ก็ล้างแล้วก็ลวกแล้วก็แช่ฟรีซไว้ค่ะ แล้วก็ไว้ให้ทำกินตอนทีหลังค่ะ พี่ๆ ทุกคนค่ะ อันนี้เห็ดที่นางกำลังเก็บอยู่จะเป็นเห็ดหน้าแหล่ค่ะ พี่ๆ ทุกคน ถามว่าเยอะไหมก็ อู้ เห็ดอันนี้อย่างเยอะเลยค่ะ ป่าเมื่อวานเนาะ แต่ป่านี้ไม่ค่อยมีเลยค่ะ โอ้ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้เต็มตะกร้าคือเก่า <laughs> วันนี้นางได้สองตะกร้าน้อยอยู่เด้อแกเอ้ย <laughs> นี่จ้า พี่ๆ ทุกคนค่ะ ถามว่าเก็บสนุกไหม ก็เก็บสนุกอยู่ แต่ว่าตอนล้างนี่แหละแกเอ้ย ทั้งปวดหลังทั้งปวดเอวเลยแหละแกเอ้ย ไม่อยากจีบ่นเลย รู้อย่างงี้เอาคนแก่ที่บ้านมาด้วยก็ดี จะได้ว่าให้แกมานั่งล้างเห็ดให้ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหน้าขาวนะคะ ที่นางเก็บอยู่ ใช่ไหมก็ไม่มั่นใจ ฮือ นี่ค่ะ เดี๋ยวตอนล้างค่อยไปคัดอีกที <laughs> เก็บไปก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้เห็ดกับเขา <laughs> สโลแกน <laughs> นี่ค่ะ ก็เป็นทางที่เราไปนะคะ ก็โอ้ย มันเดินก็ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ถามว่าปวดขาไหม ก็ปวดขาเลยแกเอ้ย ตอนเจอเห็ดนี่ อู้ ดีใจอย่างคักเลยแกเอ้ย แต่พอกลับไปบ้านนี่แหละ ตอนล้างอะน้ำตาจีไหล นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดไข่นะคะ พี่ๆ ทุกคนค่ะ ส่วนมากนางก็จะถ่ายคลิปเป็นเห็ดไข่มาลงให้พี่ๆ FC ได้ดูเนาะ ส่วนเห็ดระโงกมันจะไม่ค่อยเกิดหรอกค่ะ พี่ๆ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็มีแต่เห็ดไข่ค่ะ ชุดก่อนที่นางลงไปเนาะ เมื่อเกือบ 2 อาทิตย์ก่อนจะเป็นเห็ดระโงกกับเห็ดไข่ที่ออกเยอะ แต่พอมาอาทิตย์นี้นะคะ จะเป็นเห็ดไข่ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่เราเก็บมาได้วันนี้นะคะ ก็ลูกเขยดีเด่น พ่อปู่แม่ย่าค่ะ แล้วก็นางเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอามาล้างค่ะ เราต้มน้ำล้างนะคะ ก็จะล้างง่ายจักนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เห็ดที่เราเก็บได้มาวันนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย